นิโรธสัจจนิเทศ 401 ทุกขนิโรธอริยสัจเป็นอย่างไร คือความดับกิเลสไม่เหลือด้วยวิราคะ ความปล่อยวาง ความสละคืน ความพ้น ความไม่ติด ก็ตัณหานี้เมื่อละ ละที่ไหน เมื่อดับ ดับที่ไหน คือปฏิยรูปสาตรูปใด มีอยู่ในโลก ตัณหานี้เมื่อละ ก็ละที่ปิยรูปสาตรูปนี้ เมื่อดับก็ดับที่ปิยรูปสาตรูปนี้ อะไรเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก คือจักขุเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่จักขุนี้ เมื่อดับก็ดับที่จักขุนี้ โสตะเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก คานะเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ชิวหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก กายเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก มโนเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่มโนนี้ เมื่อดับก็ดับที่มโนนี้ รูปเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่รูปนี้ เมื่อดับก็ดับที่รูปนี้ เสียงเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก กลิ่นเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก รสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก โผฏฐัพพะเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ธรรมารมณ์เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละ ก็ละที่ธรรมารมณ์นี้ เมื่อดับก็ดับที่ธรรมารมณ์นี้ จักขุวิญญาณเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละ ก็ละที่จักขุวิญญาณนี้ เมื่อดับก็ดับที่จักขุวิญญาณนี้ โสตวิญญาณเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ฆานวิญญาณเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ชิวหาวิญญาณเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก กายวิญญาณเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก มโนวิญญาณเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่มโนวิญญาณนี้ เมื่อดับก็ดับที่มโนวิญญาณนี้ จักขุสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่จักขุสัมผัสนี้ เมื่อดับก็ดับที่จักขุสัมผัสนี้ โสตสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ฆานสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ชิวหาสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก กายสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก มโนสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่มโนสัมผัสนี้ เมื่อดับก็ดับที่มโนสัมผัสนี้ เวทนาที่เกิดจากจักขุสัมผัส เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่เวทนาอันเกิดจากจักขุสัมผัสนี้ เมื่อดับก็ดับที่เวทนาอันเกิดจากจักขุสัมผัสนี้ เวทนาที่เกิดจากโสตสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก เวทนาที่เกิดจากฆานสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก เวทนาที่เกิดจากชิวหาสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก เวทนาที่เกิดจากกายสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก เวทนาที่เกิดจากมโนสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่เวทนาอันเกิดจากมโนสัมผัส นี้ เมื่อดับก็ดับที่เวทนาอันเกิดจากมโนสัมผัสนี้ รูปสัญญา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละ ก็ละที่ รูปสัญญานี้ เมื่อดับก็ดับที่ รูปสัญญานี้ สัทธสัญญา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก คันธสัญญาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก รสสัญญาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก โผฏฐัพพสัญญาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ธรรมสัญญาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละ ก็ละที่ธรรมสัญญานี้ เมื่อดับก็ดับที่ธรรมสัญญานี้ รูปสัญญาเจตนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่ รูปสัญญาเจตนานี้ เมื่อดับก็ดับที่รูปสัญญาเจตนานี้ สัทธาสัญญาเจตนาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก คันธสัญญาเจตนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก รส สัญญาเจตนาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก โผฏฐัพพสัญญาเจตนาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ธรรมสัญญาเจตนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่ธรรมสัญญาเจตนา เมื่อดับก็ดับที่ธรรมสัญญาเจตนา รูปตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่ รูปตัณหานี้ เมื่อดับก็ดับที่รูปตัณหานี้ สัทธตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก คันธตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก รสตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก โผฏฐัพพตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ธรรมตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละ ก็ละที่ธรรมตัณหานี้ เมื่อดับก็ดับที่ธรรมตัณหานี้ รูปวิตกเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละ ก็ละที่รูปวิตกนี้ เมื่อดับก็ดับที่รูปวิตกนี้ สัทธวิตกเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก คันธวิตกเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก รสวิตกเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก โผฏฐัพพวิตกเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ธรรมวิตกเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่ธรรมวิตกนี้เมื่อดับก็ดับที่ธรรมวิตกนี้ รูปวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่รูปวิจารนี้ เมื่อดับก็ดับที่รูปวิจารนี้ สัทธวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก คันธวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก รสวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก โผฏฐัพพวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ธรรมวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อละก็ละที่ธรรมวิจารนี้ เมื่อดับก็ดับที่ธรรมวิจารนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าทุกขะ นิโรธอริยสัจ